สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆน้องๆชาว YouTube นะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube ช่องหมูน้อยมันทุกเม็ดครับ คลิปนี้ก็ เอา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 ไปไหน วิ่งไล่ตามเพิ่นเด้อ เอาลงมายัง
มาหรอ ไอ้คนเริ่มจากไหน
ฮะ
เริ่มจากไหน
จากนี้แหละเนาะ
จากนี่นะ
อะไร
เอาสามขั้นเลยวะ
ห้าเจ็ดครับคันนี้ กับ เอ็ม หก แล้วก็จอห์นเดีย
เดี๋ยวเดี๋ยวผมกลับมาเลยพี่
อ่าผมก็ไปเตลิดไปนู่นเลย ไปตามเขาเด้อ <laughs> นั่นครับมาแล้วครับ เอ็ม หก โอ้ยคันไทยจะถึงดินแล้วนั่นนะ คันไทย อ้าวไปเจริญ
ไปไหนไปไหนแล้ว
ฮะ ไปเหรอ ไป ให้ทันเด้อ โอ้ยมันจะขับช้าจังเลย ไล่ไล่หน่อย อ่าเสียต้นไล่แล้ว ก็ขับเบาๆครับไม่ได้วิ่งแข่งกัน ผ่านตัวนี้ซื้อมันซื้อมาหมื่นสองนะผ่านหลังเนี่ย มาแล้วครับ ถ้าให้วิ่งนี่ ไม่น่าพ้นจอห์นเดียร์ครับ เอ็ม หก โอ้ห้าเจ็ดของเราทำไมช้าเท หาเจ็ดเสียต้นครับ <laughs> เยี่ยมน้อยเยี่ยมเยี่ยม โอ้ อะโอเคครับคลิปนี้ก็ขำๆครับ รถใหญ่ๆมาวิ่งด้วยกัน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับฝากกดติดตามด้วยนะครับ